สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ เราจะมาตามลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นะครับพี่น้องครับ ครับพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาขอแนวทางนะครับพี่น้องครับ ตำลาวข้ามโขง ภูมิเจ้าที่จอมปลวกครับพี่น้องครับ หลังจากที่เคยให้ 25 ตรงๆมาแล้วครับพี่น้องครับ เข้า 25 ตรงๆนี่ครับ สถานที่นี้แต่ก่อนนี่เจ้าของที่เพิ่นบอกว่าจะมีผู้หญิงผู้ชายใส่ชุดขาวยางอยู่ครับพี่น้องครับ อ้าว เดี๋ยวเราตามไปพ่อเดือน ตามไปหาพ่อเดือนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับ ก็ขอสวัสดีเนาะ ที่นี่วิถีชาวบ้าน วิถีเรียบง่าย
ครับ
แสงทองพารวย ตลอดทั้ง FC พี่น้องนั่นแหละ ผู้ที่รับชมหรือว่าเขาติดตามทั้งช่อง มื้อนี้ก็อยากมาขอโชคขอลาภลาวพัฒนาข้ามโขง ในวันที่ 5 เนาะ
ครับ
ที่ 5 พฤศจิกายน 2568 มื้อนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ใหม่ ก็คือมาขอภูมิเจ้าที่เพิ่น ย่าจอมปลวก ว่าถ้าเฮาสิไปปู่ตาแหกก็สิหาว่ารบกวนหลาย ก็เลยพักไว้ก่อน สักงวดหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็เข้าจงค่อยไปตามวันศุกร์
ครับ
ไปหาปู่ตาแหก ก็ตรงนี้ก็ถือว่า
ขอครั้งแรก
เป็นสถานที่เดียวกัน
ตรงนี้เป็น
กับปู่ตาแหกเนาะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็คือคนเดียวกัน
เอาขอครั้งแรกก็ถือว่า 25
ครั้งแรกก็ถือว่าเข้าตรงๆ อยู่ตรงนี้เนาะ
25 เนาะ
25 แต่รอบนี้เป็นรอบที่สอง
ครับ
ก็เลยอยากมาขอตรงนี้กับภูมิเจ้าที่ หรือว่าพญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้อีก
ครับ
รอบหนึ่ง ท่านพี่น้อง FC เฮาก็ตามมาเพื่อขอโชคขอลาภนำกันเนาะ
ตัวใดหลุดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ก็ขอโทษ FC พี่น้องเด้อ หลายๆ เมื่อคืนก็ถือว่าหลุด
ครับ
พลาดไป เอาก็
เรา FC ที่
FC ที่
พี่แดงให้กำลังใจตามต่อเสมอ
ก็ยังมี FC พี่น้องก็ยังให้กำลังใจหรือว่า
ครับ
ตาม เพื่อว่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อใดก็บางที
จั่งใดก็
ปู่เพิ่นก็ให้ตรงๆ ก็เป็นไปได้เนาะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องที่
ขอบคุณ
ร่วมบุญร่วมหยังมา
ร่วมบุญร่วมมีน้ำจิตน้ำใจเนาะ ซอยมา เพื่อร่วมสร้างร่วมซื้อผลไม้รากไม้ กับผมเองก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน
ไป ที่ เอาไป
เฮาก็มาขอพรขอโชคนำกันอีกต่อ
ครับพี่น้องครับ พ่อเดือนกำลังจะทำพิธีจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าสถานเจ้าที่ครับพี่น้องครับ เอาไปลุ้นไปด้วยกัน จังไดก็ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเลี้ยงแม่ต้องขอขอบคุณ FC เด้อที่เขามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ที่ติดตามกันเนาะครับเนาะ
ที่ติดตามกันบ่ทิ้งกันเนาะ ก็ต้องขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณที่ FC ที่ให้กำลังใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุพระปู่เจ้าย่า ที่เจ้าทาง ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเด้อเจ้าที่เอ้ยแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาอยู่บริเวณนี้ก็ดีมีลูกหลานผู้ข้าพี่น้อง FC เพิ่นกะ ได้มาฮอดมาถึงได้มาขอโชคขอลาภขอพรน่ะขอเลขเด็ดกับ ย่า ว้อย ย่าว้อยย่าเว่ที่อยู่ตรงนี้ก็ดี มาจุดยาให้ปู่สูบก่อนให้ย่าสูบก่อนเพราะเพิ่นได้มีแรงมีพลังมัน ปู่เด้อมาเกี่ยวหมากสูบยา
มานี่มานี่มานี่
บอกหมอ ไป เราต้องรับด้วยครับถ่ายคลิปอยู่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานามิตังสมิตตาปทันตาวิจิตตาจิตตาปริตังพนันตุสเพกามิเจลุเป สิลิสิคาราทเตจันทเลเกวิมาเนตีเประเตจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวัตุมิกิเตภุมาจยันตุเทวชลสลาสุมิยกัตถปนาคาติสันตาสันติกยัง มุนิวรวจนังสาธโอเมสุนันตุธัมมัสสวนากโลยัมปทันตาธัมมัสสวนากโลยัมปทันตา ธัมมัสสวนากโลยัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเด้อ เทพเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณีผู้คำน้ำ ให้อยู่ผู้ คำน้ำให้กินคำแผ่นดินให้อยู่เด้อลูกหลานมานี่พวกขาพ่อเดือน ตลอดทั้งที่นี้วิถีชาวบ้านวิถีเริ่มง่ายแสงทองพารวย FC พี่น้องผู้คนที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเป็นกะ ได้ส่งจิตส่งใจมาขอพรหรือว่าขอโชคขอลาภ กับเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าหัวเจ้าสวนเจ้าให้เจ้าหน้าก็ดีเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ดี ก็อย่าถือว่าลูกหลานมารบกวนเด้อเจ้าปู่เจ้าย่าเอ้ยลูกหลานก็อยากได้ ขอโชคขอลาภนำก็บ่ได้มารบกวนหยังมาขอหยังมากมายดอกมื้อนี้ก็คืออยาก พี่น้องเพิ่นอยากได้โชคได้ลาภเป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่5พฤศจิกายน2568ก็ขอบารมี ยาวอยยาย ยายาวอยยายแว่ที่อยู่ตรงนี้ก็ดีสองพี่น้อง ปกปักรักษาหรือว่าคุ้มครองอยู่บริเวณนี้ก็ดีก็ ขอจงดลบันดาลหรือว่าเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภคนนี้ก็ลูกหลานก็ได้นำ มาผู้บริตลอดทั้งน้ำดื่มน้ำแดงมาถวายให้มา ปู่ให้ย่าได้กินหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ขอจงดลบันดาลขอให้เขาตรงๆคือเก่าเด้อ เคยมาแล้วรอบนึงเนาะนี่ก็เป็นรอบที่สองขอให้เขาคือเก่า ขอบารมีเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ พญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้ก็ดีเด้อลูกหลานพ่อเดือนตลอดที่นะพี่น้อง ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเพิ่นก็อยาก ขอโชคส่งจิตส่งใจมาขอโชคขอลาภนำนั่นล่ะขอให้ ดลบันดาลขอให้ปังๆขอให้เฮงๆขอให้ มีชื่อมีเสียงมีสาปรากฏเด้อพระปู่เจ้าย่าอริสาธุสาธุ มีลูกหลานก็ บ่ได้มาหยังมากมายขอโชคขอลาภ ขอให้เขาตรงๆเขาคือเก่า คือรอบที่ผ่านมานั่นล่ะ รอบแรกก็ถือว่าปู่ก็มีความเมตตามาให้ลูกให้หลาน มีโชคมีชัยอยู่ รอบนี้ก็ขอให้ได้อีกเด้อปู่เด้อช่วยลูกช่วยหลาน ปู่ตาเฮก็ดีบารมีปู่ตาเฮที่อยู่ไฮ่อยู่นา มาเบิ่งมาเหลียวมาส่องในเด้อลูกหลานขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็ขอให้ ปู่ได้มาเบิ่ง มาซอยจับใส่ลูกให้หลานได้อยู่ได้กิน ให้มีโชคมีลาภในปู่เด้อขอให้ดลบันดาล โชคลาภ ขอให้ เกี่ยวน้ำสุขยาอิ่มน้ำสำราญเลยว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุข หากว่ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์เด้อปู่เด้อย่าเด้อลูกหลานก็มา
ขอให้สามตัวตรงปังๆแน่เนาะ
ขอสามโตปังๆให้ปู่ย่าเอ้ยมีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดังลูกหลานก็ บ่ได้มาลบหลู่ดอกมาได้มาบังคับ หลานมาด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อ ปู่ย่าอยู่ตรงนี้ก็ดลบันดาลโชคลาภให้แน่พญาจอมปลวกก็ดี มีชื่อมีเสียงผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้หูแจ้งเป็นจริงนั่นล่ะ
ตัวนี้ศาลภูมิบ้านเนาะ
เป็นศาลภูมิบ้านศาลหัวศาลสวนศาลรักษาคุ้มครองอย่างนี้แหละนั่น
จอมปลวกเนาะถือว่าจอมปลวก
เป็นพญาจอมปลวกเพิ่น นะลูกหลานก็สิได้ เสี่ยงธูปเสี่ยงทายด้วยธูปมงคลเด้อปู่เด้อสิให้ตัวใดก็ ขอให้ฮู้ขอให้เห็นขอให้ฮู้ขอให้แจ้ง ด้วยธูปมงคลนี่ล่ะปู่สิให้ตัวใด ขอให้ตรงๆปู่เด้อขอสามโตตรงๆสองโตสามโต เป็นไปได้ขอสามโตเด้อปู่เอ้ยถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว ได้มานี่ ครั้งแรกก็ถือว่าปู่ให้ไป ได้ตรงๆไปกับพี่น้องก็ได้โชคได้ลาภไปในคนละเล็กละน้อย บ่ได้หลายเนาะ หากว่าลูกหลานได้หลายก็สิได้ซื้อผลไม้รากไม้ล่ะ มาถวายให้อยู่ให้กิน ขอแต่ว่ามีความเมตตาประทานพรโชคลาภหรือว่าเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ พี่น้องที่เป็นได้ มีอยู่มีกินแบ่งปัน เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง ส่วนรวม สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ภู หัวภูมิสวนภูมิไร่ภูมินาก็ดีขอทั้งพญาจอมปลวก อยู่ณสถานที่ตรงนี้ก็มื้อนี้ ขออนุญาตเด้อเจ้าปู่เจ้าตา เจ้าหัวเจ้าสวนก็ดีลูกหลานขอโชคขอลาภได้มีเป็นขอเป็นเลขลาวพัฒนาได้ปู่เด้อใน วันพุธที่5นี่ละพฤศจิกายนใน 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้เจ้าปู่เจ้าตา จงมีความเมตตา มีความสงสาร โปรดมนุษย์มนาตาดำๆมาขอโชคขอลาภขอพรนำละ ให้ดูแลบารมี ศาลพระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณี ที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จง ปกปักรักษาดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานให้ผู้ค้าพี่น้องคนใดฮู้แจ้งเป็นจริงเด้อสาธุสาธุ เห็นบ่ล่ะบัดนี้ เห็นบ่ นี่เอา ตั้งอยู่บ่ ปูเป็นให้ตัวใดก็ให้ชัดเจนเด้อปูเด้ออย่าปิดอย่าบัง
ตรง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 
อย่าให้
สิลม
เพี้ยนไหนอย่าให้ ตรงบ่
เออนั่นละ
เนาะ
พอเดือนมา
เดี๋ยว
อยากให้ปูเพิ่น นี่อย่าเป็นน้ำเป็นโย
อย่ามานี่แหละ
ขออนุญาตขอพระพุทธเจ้าเป็นนี้ที่ว่าของท่านทั้งหลายขอให้สัตว์เจ้าทั้งหลายจงมีความสุขความสุขเถิด ถ้าหากมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ถ้าหากมีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุนะธรรมมีสติเจ้าทางมาหลับรู้รับทราบมาอยู่มากินเป็นสักขีพยาน ลูกหลาน
มาหาหน้ามา
พอเดือน พบพา FC เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงฟัง
แต่เมื่อคืนนี่ก็
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
แต่ฝันอยู่ เอ้า
เออนั่ง
โอ้ดังๆนะเด้อ
อ่ะ
เอาเลยครับ เชิญพ่อเดือนครับ
เมื่อคืนก็ ฝันอยู่แต่ว่าก็ฝันบ่หลายเนาะ ก็นอนแน่หลับแน่ตื่นแน่ก็เลย ฝันอยู่ช่วงนึงช่วงประมาณใกล้สิแจ้งนี่แหละฝันว่า ได้ใส่นาฬิกาข้อมือนี่นะ นาฬิกานี่แต่ผมก็บ่เคยมีนาฬิกาในเขาหรอกเราก็บ่เคยฝันเห็นว่าได้ใส่นาฬิกานะ
อืม โอ้
ว่ามีคนเอานาฬิกามาให้นาฬิกานี่ล่ะเฮาเบิ่งเวลานี่ล่ะ
ครับ
โอ้ว่า จังไดเนาะมื้อนี้คือจังฝันว่าได้ใส่นาฬิกาเนาะว่าแล้วสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
แต่ในความคิดผมก็ว่าก็ฝันว่าจังซี่ก็ว่าดีนั่นล่ะแต่ก็บ่แม่นว่า คิดว่าก็สิมีโชคอยู่ดอก
ครับ
กันฝันจังซี่นะคิดว่านะก็เลยว่าตื่นขึ้นมาเช้า มื้อนี้จะขอเปลี่ยนหม้อง
อืม
แหล่งใหม่ก่อนว่าไปหาปู่ดูแลก็ย้าน
อืม
ปู่เพิ่นรำคาญนี่สิว่าไปรบกวนเพิ่นหลายก็เลยมาขอ ศาลพระภูมิ
เอาพ่อเดือนพูดความก่อนที่มาขอพญาจอมปลวกให้ฟังงวดที่เข้า
225
225ให้ฟังให้ FC เขาฟังหน่อย
อยู่นี่แม่นบ่
ไปจังไหนพ่อเดือนมานี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้อยู่นี่นะเนาะเริ่มแรกก็เจ้าของสวนเพิ่นละบอกว่า
ประวัติ
อืม
ที่ตรงนี้นี่
ครับ
เฮี้ยนแห้งแล้วก็
อืม
ศักดิ์สิทธิ์แห้งเพิ่นว่า
ครับผม
บอกให้เห็นเป็นคนเลยเป็นโตคนเลย
สุดสีขาวเนาะ
อืม
ใส่ห่มขาวย่างไปย่างมาในหัวในสวนนี่ล่ะ
ครับ
ย่างกลับไปก็มาอยู่นี่ล่ะเพิ่นเผาสวนเผาที่ตรงนี้นะ
ครับผม
ก็มีสองคนนะมี
ใส่กับมันยิงเนาะ
บ่มียิ่งทั้งสองพี่กับน้อง
โอ้ผู้หญิงทั้งสองพี่น้อง
ซื้อยายวอกับยายแว่ที่อยู่ตรงนี้นี่เพิ่นเผาอยู่ตรงนี้ตรงมือนี่
ครับผม เพิ่นก็ให้โชคงวดที่
รอบแรกก็มาขอมานั่นก็ได้527แต่ว่ามันออก52เนาะรอบนั้นรอบแรกเลยล่ะครั้งแรก
ครับ ครับ
สองสองหาเลย
ครับผม
มานี่ก็เลย
ถือว่าเพิ่นให้แม่นเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่าแม่นได้ก็ถือว่าครั้งแรกเพิ่นก็ให้เลยนะให้โชคเลย
ครับ ครับผม
ผมเองก็เลือกมื้อนี้เปลี่ยน สถานที่ก่อนจักมือแล้ววันศุกร์ก็จะไปหาปู่ตาแหกคือเก่า
อืม ครับ
เพราะว่าที่ตรงนี้ก็กับตาแหกก็เจ้าของหน้าเบื่อคนเดียวกัน
เป็นพี่น้องกัน
ครับผม
ก็เป็นคนเดียวกันนั่นแหละเป็นเจ้าของสวนนี่คือกัน
ครับผม
ก็เลยว่า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นก็ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นอยู่เพิ่นก็ซอยลูกซอยหลาน
อ่า เนี่ย
FC พี่น้องเนาะ
อ่า
ไปดูเรื่องตัวกัน
มื้อนี้ก็เลยมาลุ้นนำกันเด้อ
ไปรอ ดูเนาะ
ปู่เจ้าย่าเอ้ยโอ้ยจังได้ก็ปูดถึงเขาปังๆอีกเด้องวดนี้เด้อปู่เด้อย่าเอ้ยหรือว่า เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองก็อยู่นี่ก็มา เบิ่งมาเหลียว มารับหูรับทราบลูกหลานเลยมาได้นี่มีทั้งน้ำ
มือใจเย็น
ห่วงจะตื่น
เอายัง หนึ่งออกมาแล้วครับ FC
แต่สังเกตธูปนำในเด้อเพราะว่ามันเหลืออยู่ดอกหนึ่งบ่ใหม่นะ
อืม
เพราะว่า ส่วนมาก
ชอบตั้มไปถูกบ่หรือบวกบ่หรือยังไง
บ่สังเกตธูปนำ กับตัวเลขกับอันนี้
หนึ่งก็อ้วนใหญ่ดีเนาะอุดมสมบูรณ์
ผู้เพิ่นมากินอิ่มกินอันนี้เราก็จะให้แบบชัดเจนแล้วเพิ่นบ่ปิดบ่บังดอกเพิ่นอยากซอย เหลือลูกหลาน มนุษย์มนาตาดำๆตอนนี้เพิ่นก็สิมีความเมตตา โอ้ยเด้อปู่เด้อศาลเจ้าปู่ศาลเจ้า ปู่ภูมิเจ้าที่ที่อยู่ตรงนี้ยายวอยายแว่ก็ดี ขอบารมีเบิ่งเหลียวลูกหลาน FC พี่น้องเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นได้
ให้เขาคือเก่าคือเดิมเลยเนาะ
มีโชคมีชัยแหน่คอยเขาคือเก่านั่นล่ะตรงๆคือเก่าเด้อ
หมานบ่ผู้ลุง หมานบ่
น้องเพิ่นก็รอความหวังนั่นล่ะจากปู่จาก
<laughs>
พระภูมิเจ้าที่พญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้
เอาครับพี่น้องครับตัวที่สองก็น่าจะเป็นหาเนาะ
ครับ
15ก็ถือว่าสวยงามคือเก่าคือเดิม เนาะครับปูเราใจ คือเก่าคือเดิมแล้วล่ะ
ตัวใดก็เอาตามนั่นล่ะตามปู่เพิ่นให้นั่นล่ะ ปู่เพิ่นก็ไปวิเคราะห์ไปเบิ่งให้แล้วล่ะเบิ่งให้ดีแล้ว ว่าเพิ่นเคย
พอเดือนกับวันว่าได้ใส่นาฬิกาไหม
ไม่ใช่ นาฬิกาข้อมือหยังวะบ่เคยคิดว่า
หาตัวนั้นหาหนึ่งมาตัวนั้น ใส่แขน
ใส่แขนเลย
ข้างหนึ่งก็ ล็อกไว้เลยเนาะ
ทางนี้ เราก็เลยที่มือก็หานิ้วเนาะ
อืมล็อกไว้เลย
แม่น15 ล็อกไปแล้ว
แม่น 15 นี่แม่นเฉพาะจังฝันเมื่อคืนเนาะว่าโอ้
<laughs>
ครับ
แต่มื้อนี้ก็ตั้งใจแล้วล่ะว่าจังไดก็สิมาหาปู่หาเจ้าที่อยู่ตรงนี้ล่ะภูมิเจ้าที่นี่ล่ะ
ครับ
พญาจอมปลวกนำล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภไปก็ถือว่าแม่นแฮง งวดนี้ก็เลย มาขอปู่อีกรอบนึง
พี่น้องก็ตั้งตารอเนาะ
พี่น้องก็รอความหวังเนาะโอ้จากปู่
ครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดพลาดไปก็พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเขามาหลายงวดแล้วคือว่าเนาะ
มันก็เข้ามาหลายงวดนำก็เลยว่าอยากหาแหล่งใหม่ในหาสถานที่ใหม่เพื่อว่า
ทางในปู่แก้กันใจคือเก่าละ
ให้คือเก่านั่นล่ะอยู่นั่นกับอยู่นี่ก็สถานที่เดียวกัน
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ให้พลาดเพราะสองงวดดอก
เพิ่นบ่ให้หลุดพลาดไปบ่สองงวดดอก
ครับ
งวดมื้ออื่นนี่ก็ คือจะเข้าปังๆตรงๆล่ะปู่เพิ่นก็ อันนี้อยู่
2 ทุ่มครึ่ง
2
ไปจับใส่เด้อไปจับไปอยู่ใส่
ข้ามโค้งไปฟังเล่าพุ่นละ
ตัวในธูปเล่มนี้ละ
มองเขา ออกฉลากพุ่นละ ไปเบิ่งให้แน่ ลูกหลานก็บ่มีที่เพิ่งก็มา อาศัยเพิ่งบารมีปู่ย่านี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ล่ะซอย ขอจงดลบันดาลปู่ตาแหกก็ดีที่อยู่ให้อยู่หน้าก็มารับงูรับทราบมาซอยลูกซอยหลานซอย FC พี่น้องนี่เด้อ
ตัวที่สามบ่เดือนมักตัวใดครับ
ไหน
มักตัวใดตัวที่สามนี่
ตัวที่สาม ตัวที่สามผมมักสองทีมันจะมาบ่ล่ะ
อืม
เพราะว่ามัน สิเพ้อ เดี๋ยวก็เห็น โอ้มันนี่เพิ่นได้กิน
แต่มีโค้งนี่มีซีดเลยนี่
เก่าอายว่า
เก่าอ่ะ ไอ้ว่าอีกแล้ว
เก่า
เก่าเนาะ รอบนี้ถือว่ามันใจกว่ารอบแรกอยู่
หัวมนๆมาอีกแล้ว เอ้าบ่แปดก็เก้าก็สองก็ศูนย์ละเอ้า บัดนี้
เก่าละ
หัวมนๆมาแล้ว
มีความมั่นใจแต่มารอบนี้มาด้วยความ เต็มร้อยนะ มาด้วยความ
ตัวน้อยๆเนาะ
หก
แปดหกอยู่นี่
หกเก้าตัวเดียวกันนั่นละเอ้า
แม่น
หกกับเก้ากันมีหกมาเก้าก็ต้องมาคอมันเนาะ
แม่น
600%เลยล่ะนี่
ได้ไล่หางอีกแล้วนี่ ปูนี่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ FC มาก็จังค่อย อันนี้เอ้าไม่ว่า ค่อย กลับเอาก็ได้ ตีลังกาเอาหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน เพราะว่าคันหกกับเก้านี่จะได้มันก็ ที่เปลี่ยนเคยกลับขึ้นกลับลง
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับหกกับเก้าตัวเดียวกันแต่อย่าลืมแต่หกกับเก้านั่นแหละ ตัวอื่นบ่เป็นหยังดอก บ่ต้องกลับ
เขียน
แม่นหกบ่หรอ
โอ้ครับหกก็หกครับ
โอ้ยได้
เปลี่ยนสีบ่ได้แน่นอน
ได้ละนี่ก็ได้แล้วล่ะมื้ออื่นนี่ปูเป็นไห้แท้ละ
ได้ก็หกตาเนาะ
รอบนี้เป็นไห้แท้ละ
หกกับเก้ามาด้วยกันเลยหกกับเก้ามาเดียวกันเลย ครับผม
156
15 16โอ้สวยงาม
16
นะพี่น้องครับ
ถือว่าชัดเจนเนี่ยให้พ่อเดือนสรุปให้
ครับผม
FC ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ชัดเจนแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญพ่อเดือนครับผม
ครับก็จะขอสรุปตัวเลขเนาะมื้อนี้ก็ มาจุดธูปขอภูมิเจ้าที่หรือว่าพญาจอมปลวกอยู่ตรงนี้ก็คือ ได้ตัวเลขก็คือ156 156เนาะธูปมงคล ผมก็เลยจับคู่ให้ก็คือ15ตัวนี้กับตัวนี้56ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ แล้วก็16ตัวนี้กับตัวนี้ส่วน159นี่ผมว่ายัน6นี่ มันตีลังกาเนาะยันมันกลับหัวขึ้นเป็น9ก็เลยเขียน159ให้นำหางหนึ่ง แล้วก็ตัดให้ก็คือจับคู่ให้คือ19ตัวนี้กับตัวนี้
ครับผม
กับ59เนาะ
ครับ
ก็คือ6กับ9มันตัวเดียวกัน
ครับ
อย่ามันตีลังกาขึ้นกลับหัวขึ้นเป็น6เป็น9นะผมก็เลยจับคู่ให้กับพี่น้อง มักกะ ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่ง ซอยกัน
<laughs> เราครับเราเป็นทำเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ
เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องเด้อไปใส่ดุลพินิจหรือว่าวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ผมเองก็บ่สามารถสิฮู้ได้ดอกว่ามันจะออกตัวใด
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าทำเป็นเพียงแนวทางให้ FC ให้พี่น้องเราได้ ลองไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับก็ผมเองก็อยากให้มันเข้าทุกงวดนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ส่ำใดก็ได้แต่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเพิ่น เท่านั้นก็พี่น้องก็
สุดท้ายนี้ให้พ่อเดือน ให้พร FC เนี่ยครับผม
เนาะก็ ขอขอบคุณ FC หรือว่าที่นี่วิทยาบาลที่เรียบง่ายแสงทองพารวยเนาะก็ได้มาตามแนวทางโชคลาภ เป็นลาวพัฒนาข้ามโขง ให้กับพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือว่าต่าง หมู่บ้านต่างตำบล อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดี ผมเองก็ได้มาตามแนวทางให้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ผิดหรือถือก็อย่าว่ากัน ผมเองก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่เมื่อคืนก็ถือว่าหลุดไปพลาดไปเนาะ แสดงความเสียใจนำ ที่พี่น้องก็ ตั้งหน้าตั้งตาเนาะก็รอความหวัง มื้อนี้ก็เลยว่าได้มาหาปู่ เจ้าที่นี่แหละพญาจอมปลวกนี่ว่าจังไดก็ ช่วยพี่น้อง FC นี่เด้อเพราะว่ามันขึ้นก็ถือว่าหลุดพลาดไปแล้วก็ ขอแก้มือหรือว่าขอขึ้นในมืออื่นนี่เป็นลาวพัฒนาข้ามโขง เจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ก็จงดลบันดาลหรือว่าเปิดทางเปิด โชคเปิดลาภให้ FC ให้พี่น้องได้มีอยู่มีกินได้มีเงิน มีทองร่ำๆรวยๆ
ครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอขอบคุณ FC อีกทีนึงเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ
ร่วม ผลหมากรากไม้หรือว่าสารให้ปู่ตาแหก
ครับ ครับ
ผมเองก็จะคิดตอบแทนพี่น้อง FC จังไดเนาะก็มีแต่ความดีความ งามเท่านั้นที่สิส่งจิตส่งใจให้ FC พี่น้องเพิ่นมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้เจริญเจริญ
สาธุสาธุ
ในหน้าที่การงานเพิ่นเนาะขอให้ปังขอให้เฮงเด้อ
สาธุ สาธุสาธุครับ อ้าวสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้เดือนนะครับพี่น้องครับที่มาตามแนวทางดีๆให้กับ FC เนาะและที่ขาดบ่ได้คือ FC นะครับพี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เนาะขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีสวัสดี